มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะ ลัง วิโสธะเย
สาธุ สีละเม ปะริสุทธา สีละเม ปะริสุทธา สีละเม ปะริสุทธา
สัพพันตะรายา จะ วินาสะเมนตุ โชโย วิยะตัสสะ สาธุ
ก็ปี้น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ศรีถ้อยทุกท่าน ท่านเกษตรอำเภอ ท่านเจ้าพนักงานตี้ดิน
เฮานะเจ้า สามารถช่วยกั๋นนะเจ้า ปลูกนะเจ้า เพื่อสานสามัคคีนะเจ้า และร่วมอนุรักษ์ต้นลิ้นจี่ของเฮาเจ้า ต้นลิ้นจี่นะเจ้า ก็จะขอเล่าถึงประวัตินะเจ้า ของต้นลิ้นจี่ของโรงเรียนบ้านทุ่งป่าข่าของเฮานะเจ้า เริ่มปลูกลิ้นจี่เมื่อปี๋ 2512 โดยอาจ๋ารย์ทองคำ สารห้อยนะเจ้า ครูโรงเรียนบ้านทุ่งป่าข่า มีแนวคิดที่จะหาพืชเศรษฐกิจมาปลูกในพื้นที่ของโรงเรียนนะเจ้า ก็เลยได้สนับสนุนที่ดินพันธุ์ลิ้นจี่พันธุ์ฮงฮวยนะเจ้า จากสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายนะเจ้า จ๋ำนวน 30 ต้น มาปลูกในพื้นที่ของโรงเรียนบ้านทุ่งป่าข่า หมู่ตี้ 6 ตำบลศรีถ้อย เพื่อเป็นที่สาธิตนะเจ้า บริเวณ
ครับพี่
ไอ้ไงเนี่ย
แจก แจกแล้วครับพี่ กระจายเลยครับผม
กระจายเลยครับ หลายๆ ต้นก็ได้ครับ ไปต้นอื่นก็ได้ครับ
ได้บุญด้วยกัน รอบครับ
ว่ากันนะ
จะขอเล่าถึงประวัติของต้นลิ้นจี่ของโรงเรียนบ้านทุ่งป่าข่าของเฮานะเจ้า ของจังหวัดพะเยาเฮานะเจ้า ปลูกลิ้นจี่เมื่อปี๋
สาธุ เฮงๆ รวยๆ งวดนี้นะ สัพพะทุกขา สัพพะภยา สัพพะโรคา สัพพะอันตรายา สัพพะศัตรูวินาสสันตุ อเสสโส ต้นปี๋หน้านี่เอาน้ำหนัก
หลังจากนั้นก็ขยาย
ร่างกายแข็งแรง แข็งแรง
สามารถปลูกลิ้นจี่ได้นะเจ้า ได้ผลของดีจังหวัดพะเยานะเจ้า ทุกๆ ปี๋นะ
ต่อไปก็สนุกกั๋น 10 โมง ไปกันนะ บอกปื้น ต่อไปก็สนุกกั๋น 10 โมง